นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงกับวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบสองปีขานวันนี้เป็นวันโกนเหมาะแก่การมงคลนะครับ โฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำสีม่วงแก่สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกณีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอประตัก ถอฐานทอปโททอพุทธเท่าและนอนเนนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงและนอนหนู ไมเซ็ตวันนี้สุนทรภู่รจนาไว้ว่ารู้อะไรก็ให้รู้เป็นครูเขาจึงจะเบาแรงตนเร่งขวนขวายมีค่าไทยใช้สอยค่อยสบายตัวเป็นนายโง่เง่าบ่าวไม่เกรงขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใย จากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ